นั่นไงคะคุณไม้
รปภ.คะ คุณนั่นแหละค่ะ มาหาฉันหน่อยค่ะ
มีอะไรหรือเปล่าครับบอส
ฉันมีคำถามจะถามคุณสัก2 ข้อ ถ้าคุณตอบไม่ได้เนี่ย คุณก็เชิญออกไปได้เลยนะคะ
ทำไมล่ะครับผมทำอะไรผิดหรือเปล่า
แค่ตอบคำถามฉันมาก็พอค่ะ คุณชื่อปอนใช่ไหมคะ
ใช่ครับ
แล้วคุณเนี่ยมาจากจังหวัดอุดร เกิดปี 2000 จบมาจากมหาวิทยาลัยดัง สาขาการตลาดถูกไหมคะ
ใช่ครับ ว่าแต่บอสผมทำอะไรผิดหรือเปล่าครับ
ฉันขอถามคุณหน่อยเถอะค่ะ คุณจบปริญญา แล้วก็มีความสามารถ คนเก่งระดับคุณทำไมถึงมาทำงานเป็นรปภ.แบบนี้คะ
คือที่บ้านผมอะครับฐานะไม่ค่อยดีแล้วก็ยังมีน้องๆหลายคนที่รอเงินค่าเทอมอยู่ครับ ผมไม่มีทางเลือกงานหรอกครับผมทำอะไรได้ก็ทำทำไปก่อนนะครับ
และการที่คุณไม่เลือกงานเนี่ย คุณเลยเลือกที่จะมาทำเป็นรปภ.รับเงินเดือนแค่ 9,000 ต่อเดือน ทั้งๆที่คุณมีใบปริญญานี่นะคะ
ช่วงนี้งานมันหายากมากเลยครับบอส ผมมาสมัครงานที่บริษัทของคุณตำแหน่งการตลาดครับ แต่พอผู้จัดการฝ่ายการตลาดเนี่ยรู้ว่าผมมาจากต่างจังหวัดเขาเลยให้ผมไปทำงานรปภแทนนะครับแล้วตอนนั้นผมก็รีบร้อนใช้เงินผมก็เลยทำทำไปก่อนนะครับ
ผู้จัดการเป็นคนรับคุณเข้าทำงานอย่างนั้นเหรอคะ แล้วคุณพอจะรู้ไหมคะว่าเขาชื่ออะไร ทำไมถึงไม่ใช่ฝ่ายบุคคลที่เป็นคนรับคุณ
ผมก็ไม่ทราบเหมือนกันนะครับผู้จัดการน็อตเขาไม่ได้บอกอะไรผมเลย
บอสคะ คุณน็อตผู้จัดการฝ่ายการตลาดเนี่ยเขาสนิทกับผู้จัดการฝ่ายบุคคลมากไม่ใช่เหรอคะ ถ้าอย่างนั้นมันก็มีความเป็นไปได้นะคะว่าเขาสองคนเนี่ยจะรู้เห็นกัน เวลาที่มีคนมาสมัครงานแล้วไม่จ่ายเงินใต้โต๊ะให้กับเขาเนี่ยเขาก็จะส่งไปเป็นรปภ.หรือไม่ก็ไปเป็นพนักงานทำความสะอาดอย่างเดียวเลยค่ะคุณไมค์
มีเรื่องแบบนี้เกิดขึ้นในบริษัทของฉันด้วยเหรอเนี่ย คุณปอนคะ งั้นคุณหยุดทำงานของคุณก่อน แล้วก็ตามฉันไปที่ห้องทำงานของฉัน ส่วนคุณตอง คุณช่วยไปเรียกผู้จัดการน็อตมาพบฉันที่ห้องทำงานด้วยนะคะ
ได้ค่ะบอส
ไปค่ะคุณปอน เชิญนั่งก่อนค่ะคุณปอน ไม่ต้องกลัวขนาดนั้นหรอกนะคะ ที่ฉันเรียกคุณมาพบวันนี้เนี่ย ฉันแค่อยากจะถามคุณ คุณทำงานเป็นรปภ.อยู่ที่นี่ คุณได้ทำงานอย่างอื่นบ้างหรือเปล่าคะ คุณปอนคะ คุณไม่ต้องปิดบังฉันหรอกนะคะ ถ้ามีเรื่องอะไรเนี่ย พูดกับฉันมาตามตรงได้เลย
บอสครับ ตอนเช้าผมทำงานเป็นรปภส่วนตอนกลางคืนเนี่ยผมต้องช่วยผู้จัดการน็อตเขียนแผนการตลาดครับถ้าเขียนออกมาดีเนี่ยผู้จัดการน็อตเขาให้เงินผมหลายร้อยเลยนะครับและเขาบอกว่าเรื่องเนี้ยห้ามบอกใครครับ
ถึงว่าช่วงนี้ผู้จัดการน็อตดูเก่งผิดหูผิดตา ที่แท้ก็เป็นแบบนี้นี่เอง แล้วมันมีแผนงานอะไรบ้างคะที่คุณทำให้เขา
มันเยอะมากเลยครับเยอะจนจำไม่ได้เลยครับแต่แผนงานล่าสุดก็คือผลิตภัณฑ์ที่ไล่ยุงที่เพิ่งออกวางขายครับ
อะไรนะคะ แผนงานผลิตภัณฑ์ไล่ยุงคุณก็เป็นคนทำอย่างนั้นเหรอคะ
ครับ
ใช่ตัวนี้หรือเปล่าคะ
ใช่ครับผมเป็นคนทำแผนงานนี้กับมือเองเลยครับ
คุณแน่ใจนะคะว่าคุณเป็นคนทำ
แน่ใจครับผู้จัดการน็อตเขาเห็นว่างานออกมาดีเขาเลยให้โบนัสผมตั้ง2,000นะครับ
2,000เหรอคะ แผนงานเนี้ยมันดีมากๆแล้วฉันน่ะให้โบนัสกับคุณน็อตไป100,000เลยนะคะ
บอสครับ ถ้าเรื่องนี้สอบสวนและได้ความจริงแล้วบอสช่วยจ่ายโบนัสคืนผมได้ไหมครับคือตอนนี้น้องๆของผมยังรอเงินค่าเทอมอยู่เลยครับผมไม่อยากให้น้องเนี่ยต้องมาเจอแบบผมอยากจะเรียนหนังสือแต่ก็ไม่ได้เรียนเพราะไม่มีเงินจ่ายค่าเทอมสุดท้ายแล้วต้องออกมาทำงานเป็นรปภทั้งเหนื่อยทั้งร้อนทั้งตากแดดแล้วก็ตัวเหม็นแบบนี้ครับบอส
ฉันเข้าใจคุณค่ะคุณปอน คุณใจเย็นๆก่อนแล้วกันนะคะ เดี๋ยวอีกไม่นานเนี่ยผู้จัดการน็อตก็จะมาถึง แล้วถ้าเกิดเรื่องราวทั้งหมดมันเป็นอย่างที่คุณว่ามาจริงๆ ฉันจะทวงความเป็นธรรมให้กับคุณเองค่ะ
ขอบคุณมากนะครับบอสขอบคุณจริงๆครับ
บอสเรียกผมมามีอะไรหรือเปล่าครับ เอา ลุกดิ ไม่รู้จักสถานการณ์เลย มีอะไรหรือเปล่าครับบอส
คุณน็อตคะ คุณนี่ ดูใหญ่โตจังเลยนะคะ
โอ้ย ผมไม่กล้าหรอกครับบอส
เรื่องแผนงานตลาดเกี่ยวกับสินค้าไล่ยุง โบนัสที่ฉันมอบให้คุณเนี่ย คุณได้รับแล้วใช่ไหมคะ
อ๋อ ผมได้รับแล้วครับ ขอบคุณมากเลยนะครับ ขอบคุณจริงๆครับบอส
แล้วฉันก็อยากจะถามคุณอีกว่า แผนงานนี้เนี่ย คุณเป็นคนทำจริงๆใช่ไหมคะ
อ๋อแน่นอนครับ ผมเป็นคนทำเองกับมือเลยครับ ในนั้นก็มีลายเซ็นของผมอยู่นะครับ
งั้นก็ดีค่ะ ในเมื่อคุณเป็นคนทำเนี่ย คือช่วงบ่ายนี้ฉันจะต้องไปพบกับลูกค้า แล้วก็ไป present รายละเอียดเกี่ยวกับสินค้าตัวนี้ งั้นคุณก็ช่วยอธิบายจุดขาย แล้วก็รายละเอียดของสินค้าตัวนี้ให้ฉันฟังหน่อยละกันนะคะ
อธิบายแหละครับ มันก็แค่ผลิตภัณฑ์ไล่ยุงทั่วๆไปที่วางขายในตลาดนะครับ มันก็แค่ไล่ยุงอะครับบอส ไม่เห็นจะต้องอธิบายอะไรเลยครับ
เหรอคะ ในเมื่อคุณอธิบายไม่ได้ นั่นแปลว่าคุณไม่ได้เป็นคนทำงานนี้หรือเปล่าคะ คุณปอนคะ วันนี้เนี่ยคุณก็ช่วยอธิบายรายละเอียดสินค้ากับจุดขายของผลิตภัณฑ์ตัวนี้ให้กับคุณน็อตเขาฟังหน่อยสิคะ
ได้ครับ ซึ่ง product ของเรานะครับจะออกแบบมา ทาทั้งตัวก็ได้นะครับแต่ว่าห้ามทาหน้า ครับ
ดีค่ะ คุณอธิบายได้ดีจริงๆ ฉันเชื่อแล้วค่ะว่าคุณเป็นคนทำแผนงานผลิตภัณฑ์ตัวนี้ขึ้นมา เพราะงั้นตั้งแต่วันพรุ่งนี้เป็นต้นไป คุณไม่ต้องไปทำงานเป็นรปภแล้วนะคะ มาทำงานในตำแหน่งผู้จัดการได้เลย
บอสครับนี่ บอสทำแบบนี้กับผมได้ยังไงครับ คือจะให้เขามานั่งตำแหน่งของผมเนี่ยนะแล้วให้ผมทำอะไรครับบอส
คุณก็ไปเป็นรปภแทนเขาไหมล่ะคะ
บอสครับ บอสพูดแบบนี้หมายความว่าไงครับ
หมายความว่ายังไงเหรอคะคุณน็อต สิ่งที่คุณทำในบริษัทของฉันทั้งหมดเนี่ย ฉันรู้หมดแล้ว แผนงานที่ผ่านมาคุณก็ไม่ได้เป็นคนทำเลย ฉันถามคุณจริงๆค่ะ คนที่มีความสามารถเรียนจบในมหาวิทยาลัยดัง แล้วก็เก่งขนาดนี้ คุณกลับให้เขาไปเป็นรปภ อย่างนั้นเหรอคะ
บอสครับบอสคงจะไม่เข้าใจอะครับสมัยนี้เด็กจบมหาลัยมันมีเยอะแยะมากเลยครับและอีกอย่างหนึ่งเขาก็แค่เด็กบ้านนอกคนนึงคือเนื้อตัวเขาก็สกปรกมอมแมมเหม็นจะตายอยู่แล้วครับ ก็ให้เขาไปทำงานรปภมันก็ถูกเลยครับให้มันนั่งในออฟฟิศเนี่ยเดี๋ยวมันจะเหม็นเอานะครับบอส
คุณน็อต คุณเพิ่งขึ้นมาเป็นผู้จัดการได้ไม่นาน คุณก็ลืมตัวขนาดนี้แล้วเหรอคะ ถ้าย้อนกลับไปหลายชั่วคนในญาติโกโหติกาของคุณเนี่ยไม่มีใครเป็นคนบ้านนอกเลยหรือไงคะ แล้วมันก็ไม่ได้แปลว่าคนบ้านนอกทุกคนเนี่ยจะต้องมาทำงานในกรุงเทพแล้วกลายเป็นรปภนะคะ คนอย่างคุณปอนเนี่ย มีความสามารถ กล้าหาญ ซื่อสัตย์ เหมาะกับตำแหน่งผู้จัดการมากกว่าคุณซะอีก ฉันขอแจ้งอย่างเป็นทางการเลยนะคะ คุณน็อต คุณถูกไล่ออก และก่อนที่จะออกไปจากบริษัทของฉันเนี่ย คุณต้องคืนเงินโบนัส ที่คุณได้จากฉันไปทั้งหมด ให้กับคุณปอน เข้าใจไหมคะ
บอสครับบอสครับผมขอโทษครับเดี๋ยวผมจะคืนให้ทุกบาททุกสตางค์เลยครับผมขอร้องนะครับคืออย่าไล่ผมออกเลยนะครับบอส
คุณน็อต ฉันบอกคุณให้ชัดเลยนะคะ คนอย่างคุณไม่สมควรอยู่ในบริษัทของฉัน ฉันไม่ต้องการ และฉันขอแนะนำคุณหน่อยแล้วกันนะคะ ถ้าคุณยังอยากจะหางานทำใหม่ คุณต้องเริ่มต้นจากการเป็นคนดีก่อน เพราะความเป็นคนดีเนี่ย มันคือใบเบิกทาง ให้คุณสามารถมีชีวิตที่ดีได้ แล้วก็ประสบความสำเร็จได้ คนที่เขาทำดี ก็ต้องได้ดี คนทำชั่ว มันก็ต้องได้ชั่ว ถึงแม้คุณอาจจะไม่ได้รับผลกรรมในวันนี้ แต่ยังไงเวรกรรมมันตามสนองคุณแน่นอน อย่าเหยียบคนอื่นเพื่อปีนขึ้นไป เพราะความสูงนั้นจะไม่มีวันมั่นคง นั่นมันเค้กที่ย่าซื้อให้ฉันนะ
ทำไม แกมีปัญหาอะไรหรือเปล่า
ค่ะได้ค่ะงั้นตกลงตามนี้เลยนะคะเดี๋ยวมายจะทำใบเสนอราคาแล้วก็ยื่นส่ง
คุณคะ ขวดยังใช้อยู่หรือเปล่าคะ
ขอโทษนะคะ นี่ ย่าทำอะไรคะเนี่ย นี่เจ้านายมายนะคะ คุณเบคะ ขอโทษนะคะคือ พอดีวันนี้ ไม่มีใครอยู่บ้านดูแลย่าค่ะแล้วย่าก็มีแค่มาย ก็เลยต้องพาย่ามาที่ทำงานด้วย ขอโทษนะคะคุณบิ๊ก
ไม่เป็นไรหรอกครับ นี่ครับคุณย่า ขอตัวกันนะครับ
ขอบคุณนะคะ ย่า ต่อไปนี้ ย่าไม่ต้องเก็บขวดแล้วนะคะเพราะว่ามายมีงานทำแล้วไงคะย่าเดี๋ยวมายจะเป็นคนดูแลย่าเองนะคะ รู้ไหม
อ๋อ ฉันก็นึกว่าแกแอบไปอู้ที่ไหนฉันตามหาแกตั้งนานแล้วนะน้องไม้ นี่ในฐานะที่แกมาอู้ตอนเนี้ย ฉันจะปรับแก 5,000 บาท
ไม่ได้อู้เลยนะคะคือผู้จัดการคะคือพ่อเมื่อกี้นี้เองอะ
หยุดหยุดหยุด แกรู้ไหมว่าที่นี่คือบริษัท เพราะฉะนั้นทุกวินาทีทุกเวลาเนี่ยมันเป็นเงินเป็นทองหมดแกเข้าใจไหม
แต่ไม่ออกมาโทรหาลูกค้านะคะ งั้นคือแต่ตอนนี้ไม่มีเงินน่ะ คุณผู้จัดการไปหักกับเงินเดือนของมายแทนได้ไหมคะ
ฉันจะบอกอะไรแกให้นะถ้าแกจะจ่ายฉันสิ้นเดือนเนี่ยฉันจะปรับเป็น 10,000 บาทเอาไง
10,000เลยเหรอคะ
ฉันผิดเองค่ะอย่าว่าไมค์เลยนะคะฉันมีเงินกันเดี๋ยวฉันเอาเงินให้นะคะ
อะไรเนี่ยน้ำหน้าอย่างป้าเนี่ยนะจะมีเงินจ่ายแทนมายอ่ะ แค่คิดว่ามีก็เอามาสิ เร็วๆ
ฉันขอโทษค่ะฉันรีบหาอยู่ค่ะ
เอามานี่ ไหนวะ แค่นี้นะ ฉันเอาแค่นี้ก่อนก็ได้ แล้วเดี๋ยวสิ้นเดือนเนี่ยแกต้องมาจ่ายฉันเพิ่มเข้าใจไหม
คุณป๊อปคะนั่นเป็นเงินของย่าฉันนะคะ
มาย ย่าผิดเองนะลูกที่ทำให้มายเดือดร้อน
ไม่เกี่ยวกับย่าเลยนะคะ ย่าไม่ต้องกังวลไม่ต้องคิดมากแบบนั้นนะคะมันไม่ได้เกี่ยวกับย่าเลยอะ
ตอนนี้พอได้แล้วพอได้แล้ว แก่กันขนาดนี้แล้วจะมาหวานซึ้งอะไรกันอีก งานเนี้ย แกต้องรับผิดชอบให้เสร็จภายใน3 วันถ้าแกทำไม่ได้แล้วก็ ฉันจะไล่แกออกเข้าใจไหม
ผู้จัดการคะ ไม่เป็นไรนะคะย่า มายทำได้อยู่แล้วค่ะ
ไม้ ถือว่าวันนี้โชคร้ายนะลูก ไม่เป็นไรนะลูก สู้ๆนะ
ค่ะย่า
ไม้ขอพรเร็วลูก
มายลืมไปเลยนะคะเนี่ยว่าวันนี้วันเกิดของมายขอบคุณมากเลยนะคะย่า
รีบขอพรสิลูก เดี๋ยวเทียนมันจะดับก่อนนะ
ค่ะ ขอให้ย่าสุขภาพแข็งแรงแล้วก็อยู่กับมายไปนานๆเลยนะคะ
เด็กโง่เอ้ย ทำไมไม่ขอพรให้ตัวเองล่ะลูก
ขอให้ย่านี่แหละค่ะดีแล้ว
อะไรเนี่ย ที่นี่มันที่ทำงานนะ ไม่ใช่ที่มาให้ฉลองวันเกิดกับญาติสนิทมิตรสหายแบบนี้ งานที่ฉันสั่งอะเสร็จหรือยัง
คือมายกำลังเร่งทำให้อยู่ค่ะคุณป๊อป แต่ว่ามันก็มีเวลาอีกตั้ง2 วันไม่ใช่เหรอคะ
นี่แกเห็นว่าฉันเป็นเพื่อนเล่นของแกเหรอ
นั่นมันเค้กที่ย่าซื้อให้ฉันนะ
ทำไม แกมีปัญหาอะไรหรือเปล่า
มันเป็นเค้กที่ย่าซื้อให้ฉันนะ มันเป็นเค้กของฉันนะนั่นมันเป็นเค้กที่ย่าซื้อให้ไม้นะนั่นมันเป็นเค้กของฉันนะเค้กวันเกิดของฉันนะ
ไม้ ไม้ใจเย็นๆก่อนนะลูก
นี่ ถ้าแกมีปัญหามากแล้วก็ ฉันจะไล่แกออกนี่ถือว่าฉันเตือนแกแล้วนะ
คุณคะ อย่าไล่หลานฉันออกเลยนะคะ ฉันไม่มีที่ไปจริงๆฉันผิดเองฉันขอร้องนะคะอย่าไล่หลานฉัน
ไป
ย่าคะ ย่าไม่เป็นไรนะคะ
ฉันขอร้องนะคะ อย่าไล่หลานฉันออกเลยฉันขอร้องฉันขอร้องจริงๆนะคะ
ไม่เห็นว่ามันจะออกมาจากจิตใจของป้าเลย ถ้าอยากอ้อนวอนมากก็คุกเข่าสิ
เฮ้ย
ย่าคะ
นี่คุณทำอะไรอ่ะ
คุณวิก คือผมก็แค่มาร่วมงานวันเกิดกับคุณไมค์แค่นั้นเองครับ
ไม่จริงค่ะไม่ใช่อย่างนั้นนะคะคุณบิ๊ก คุณป๊อปเขาตั้งใจมารังแกไม้กับคุณย่าของไม้ค่ะ
วันนี้เป็นวันเกิดของหลานสาวฉันค่ะฉันก็เลยแค่เอาเค้กมาเป่าไอ้หลานสาวฉันก็เท่านั้นเอง แล้วอยู่ๆผู้ชายคนนี้ ก็มาปัดเค้กที่มือของฉันตกลงพื้นไปเลยค่ะมันเป็นความผิดของฉันทั้งหมดเลยค่ะ
คือนี่คุณทำอะไรลงไปเนี่ยคุณป๊อป คุณไม่ละอายแก่ใจตัวคุณเองบ้างเลยเหรอฮะ หรือที่บ้านคุณไม่มีพ่อไม่มีแม่ไม่มีย่าหรือที่บ้านคุณไม่มีครอบครัวเลยครับคุณป๊อป
คุณบิ๊กครับ คือมันไม่ใช่ความผิดของผมนะครับผมไม่ได้เป็นคนทำนะครับคุณบิ๊ก
นี่คุณหยุดแถได้แล้วนะ เมื่อเช้าผมเห็นเหตุการณ์ทั้งหมดแล้ว คุณไม่มีสิทธิ์เอาเงินกับพนักงานคนอื่นแบบนั้น และผมรับรองได้เลยนะว่าหลังจากนี้จะไม่มีบริษัทไหนรับคุณเข้าทำงานอีกผมไล่คุณออก อ๋อ แต่ก่อนจะออกจากบริษัทของผมเนี่ย คุณเอาเงินทุกบาทที่เอามาคืนเขาไปซะ นี่คุณครับ วันนี้เป็นวันเกิดของคุณใช่ไหมครับ งั้นผมขอชวนคุณและคุณย่าไปทานอาหารเย็นด้วยกันนะครับ
เออ ทำแบบนั้นไม่ได้หรอกค่ะคุณบิ๊ก ฉันเองก็เป็นแค่พนักงานคนหนึ่งเท่านั้นเองอะ ไม่รบกวนดีกว่าค่ะ
อย่าปฏิเสธผมเลยนะครับ ถ้าคุณย่าของผมยังอยู่เนี่ย ท่านก็คงได้ทานอาหารร่วมกับย่าของคุณ
ย่าคะ งั้น เราไปกินข้าวกันนะคะ
เงินแค่เนี้ย เดี๋ยวพวกแกสองคนน่ะ ก็หาใหม่ได้แล้ว ป้าขอไม่ได้หรือไง
ป้าพูดว่าขอแล้วครับแต่ดูสิ่งที่ป้าทำสิ นี่ป้าแอบเข้ามาในบ้านผมโดยที่ไม่บอกกันสักคำมันใช่อยู่นะครับป้าที่ผมเอากุญแจให้ป้าแล้วบอกว่าจะมาตอนไหนก็ได้แต่ไม่ใช่ว่าป้าจะเข้ามาหยิบอะไรไปก็ได้ถ้าป้าทำแบบเนี้ยมันไม่ต่างกับป้าเป็นขโมยเลยนะครับ
เฮ้ยพี่มากล่าวหากันได้ไงเนี่ยหลักฐานพี่มีหรือเปล่าพี่ได้เห็นตอนพวกผมหยิบหรือไง
โอ้ยมันเก็บไว้ไหนวะเนี่ย มันหายากหาเย็นเบสเบสเจอไหมลูกหาเร็วๆหน่อยนะลูกนะเดี๋ยวพวกมันมากัน
ยังไม่เจอเลยครับแม่
โอ้ยเก็บไว้ไหนวะเนี่ยหายากจริงเลย
แม่เอ้ย
เจอไหมลูกเบสเจอไหม
เฮ้ยเจอแล้วครับแม่
โอ้เยอะไหมลูกเยอะไหม
200,000นะแม่ ผมว่าเรารีบไปก่อนดีกว่าเดี๋ยวพี่ป๊อปกลับมา
ไปลูกไป ไปเร็วรีบไปเร็วพวกมันกลับมา
เร็วครับแม่
อะไรล่ะ ระวังนะ
เฮ้ย
ทำไมบ้านเราถึงรกขนาดนี้อ่ะ
นั่นน่ะสิพี่ มายก็ไม่รู้เหมือนกันอะ ตอนที่มายออกไปหาพี่ที่โรงพยาบาลมายว่าเก็บบ้านเรียบร้อยดีแล้วนะ และอีกอย่างมายก็ล็อกประตูเราด้วย แต่นี่ หรือว่าจะมีโจรอะพี่ป๊อป
พี่ว่าเดี๋ยวพี่ไปดูก่อนดีกว่ามารออยู่นี่ก่อนนะ นี่ทั้งสองคนมาทำอะไรในบ้านผมเนี่ย
เอ้าป๊อปลูกป๊อปหลานรักของป้า
อ้าวพี่ป๊อปสวัสดีครับ
นี่ ผมถามว่าทั้งสองคนมาทำอะไรในบ้านของผม และเข้ามาบ้านผมทำไมไม่บอกผมก่อน
ป๊อปก็เคยบอกไม่ใช่เหรอบ้านป๊อปก็เหมือนบ้านป้าป้าก็แค่มาเที่ยวก็แค่นั้นเอง
แล้วทำไมบ้านถึงกลายเป็นแบบนี้ล่ะคะป้า ก่อนมายออกไปเนี่ยมายว่ามายเก็บบ้านเรียบร้อยดีแล้วนะคะทำไมบ้านมายถึงได้เละไม่เป็นท่าแบบนี้ล่ะคะ
อ้าวพี่ตอนผมกับแม่เข้ามามันก็รกอยู่อย่างเงี้ย พี่ป๊อป เมียพี่นี่ไม่ได้เรื่องเลยนะ อยู่บ้านยังไงให้ของรกเยอะแยะไปหมดขนาดเนี้ย
นี่เบส แกจะพูดอะไรแกคิดให้มันดีๆหน่อยนะ ฉันอยู่กับเมียฉันมานานฉันรู้ว่าเขานิสัยเป็นแบบไหน ต่อให้เขาจะท้องอยู่แต่เขาก็ไม่เคยปล่อยให้บ้านเขารกแบบนี้ นี่ ทั้งสองคนบอกผมมาตรงๆว่ามาทำอะไรในบ้านของผม แล้วข้างหลังนั้นซ่อนอะไรไว้อยู่
เปล่า ฉันไม่ได้ซ่อนอะไรไว้สักหน่อย
ใช่พี่จะซ่อนทำไมไม่ได้เอาอะไรไปสักหน่อย
บอกผมมาเดี๋ยวนี้ว่าซ่อนอะไรไว้ หรือจะให้ผมเข้าไปดูเอง
เออ ฉันก็แค่มาขอเงินพวกแกนิดหน่อยพอดีเบสอ่ะมันอยากจะพาครอบครัวมันไปเที่ยวมันอ่ะต้องใช้เงินเยอะ ฉันก็เลยกะว่าจะมาเอาของพวกแกไง
ใช่พี่เงินแค่นี้เอง
เงินแค่นี้เหรอวะ แกพูดออกมาได้ไงว่าแค่นี้ นี่มัน200,000นะเว้ย เบส แกรู้ไหมว่านี่เป็นเงินเก็บทั้งชีวิตของฉันเลยนะเว้ย
นี่ป๊อปแกจะขึ้นเสียงอะไรนักหนาเงินแค่เนี้ยเดี๋ยวพวกแกสองคนอ่ะก็หาใหม่ได้แล้ว ป้าขอไม่ได้หรือไง
ป้าพูดว่าขอแล้วครับแต่ดูสิ่งที่ป้าทำสิ นี่ป้าแอบเข้ามาในบ้านผมโดยที่ไม่บอกกันสักคำ มันใช่อยู่นะครับป้าที่ผมเอากุญแจให้ป้าแล้วบอกว่าจะมาตอนไหนก็ได้แต่ไม่ใช่ว่าป้าจะเข้ามาหยิบอะไรไปก็ได้ถ้าป้าทำแบบเนี้ยมันไม่ต่างกับป้าเป็นขโมยเลยนะครับ
เฮ้ยพี่มากล่าวหากันได้ไงเนี่ยหลักฐานพี่มีหรือเปล่าพี่ได้เห็นตอนพวกผมหยิบหรือไง
การที่มาหยิบของของคนอื่นออกไปจากบ้านเขาโดยที่ไม่ได้รับอนุญาตเนี่ยก็เท่ากับว่าขโมยนั่นแหละถึงแม้ว่าจะไม่เห็นกับตาแต่หลักฐานคามือขนาดนี้ยังจะแถกันอีกเหรอ
ไม่ แกไม่ต้องยุ่งเลยแกมันแค่คนนอกแกไม่มีสิทธิ์มาพูดกับฉัน
มายเขาเป็นเมียของผม เขามีสิทธิ์ที่จะพูดอะไรก็ได้ และทั้งสองคนก็แหกตาดูด้วยว่าตอนนี้มายเขาท้องอยู่ แล้วป้าก็รู้ไม่ใช่เหรอครับว่าพ่อผมเขาป่วยต้องผ่าตัดอยู่ตอนนี้เพราะฉะนั้นเงินก้อนนี้มันสำคัญกับครอบครัวผมมาก
ใช่ค่ะ ตอนนี้เนี่ย เราทั้งสองคนต้องใช้เงิน เงินนี้มันจำเป็นกับครอบครัวของพวกเรามาก ป้าจะมาเอาไปแบบนี้ไม่ได้นะคะ
พ่อแกจะป่วยอ่ะหรือเมียแกจะคลอดแล้วอ่ะมันก็ไม่เกี่ยวอะไรกับฉันนี่
ป้าพูดแบบนี้ได้ยังไง พ่อของผมเขาก็เป็นเหมือนน้องของป้าและลูกผมเขาก็เป็นหลานของป้า ป้า นี่ป้ายังมีความเป็นคนอยู่บ้างไหม
แล้วไงอ่ะพี่ ถ้าพี่ไม่ให้ผมอ่ะ ผมขอยืมก็ได้
ไม่ แกจะยืมหรือไม่ยืมฉัน ฉันก็ไม่ให้แกทั้งนั้นแหละ
นี่ป๊อปแกไม่คิดสำนึกบุญคุณฉันเลยเหรอต่อแกคลอดออกมาแม่แกไม่มีน้ำนมให้แกกินนะฉันนี่ไงฉันเป็นคนเอาน้ำนมให้แกกินอ่ะแกไม่คิดจะตอบแทนบุญคุณฉันเลยเหรอกะอีแค่เงินแค่เนี้ยให้ฉันไม่ได้หรือไง
เพราะผมอยากตอบแทนบุญคุณป้าไงครับ ผมถึงได้ดูแลป้าอย่างดีให้เงินป้าใช้ทุกอย่าง ให้กุญแจบ้านป้าไว้ใจป้าทุกอย่างแต่ดูสิ่งที่ป้าทำกับผมดิ ป้าไม่เคยเห็นผมเป็นลูกเลย ไม่สิ ป้าไม่เคยเห็นผมเป็นคนในครอบครัวป้าเลยด้วยซ้ำ
คุณป้าคะ พี่ป๊อปอะเขารักคุณป้ามากนะคะ มายไม่คิดเลยอะ ว่าป้าจะทำแบบนี้กับพี่ป๊อปได้ เข้ามาขโมยเงินในบ้านไม่พอ ยังจะมาพูดจาทำร้ายจิตใจทำร้ายความรู้สึกพี่ป๊อปแบบนี้อีกอะ เป็นใครก็รับไม่ได้หรอกนะคะ
นี่เลย ผมจะไม่ให้เงินใครทั้งนั้น แล้วทั้งสองคนก็ออกจากบ้านผมไปได้แล้ว
ป๊อป แกจะมาไล่ฉันออกจากบ้านแบบนี้ไม่ได้นะ
ป้าจะว่าผมอกตัญญูก็ได้นะตามสบายของป้าเลย ป้าจะว่าผมอกตัญญูเลยก็ได้ แต่สิ่งที่ผมทำมาทั้งหมด ผมว่าผมทำดีที่สุดแล้ว ป้าครับ ป้าออกไปจากบ้านผม เดี๋ยวนี้ ก่อนที่จะออกไป เอากุญแจคืนผมมาด้วย
แกจะมาไล่ฉันเหมือนหมูเหมือนหมาแบบนี้เลยเหรอ
แค่นี้ผมก็ใจดีกับป้ามามากพอแล้วครับป้ารีบเอากุญแจคืนผมมาแล้วก็ออกจากบ้านผมไปได้แล้วก่อนที่ผมจะเอาตำรวจมาจับทั้งสองคน พอในห้องที่ทั้งสองคนเข้าไป มันมีกล้องวงจรปิด
แม่คืนกุญแจบ้านมันไปเถอะผมยังไม่อยากติดคุกอ่ะ
เพราะแกไงไอ้เบสไอ้ลูกโง่เป็นเพราะแกที่ฉันต้องมาทำแบบเนี้ย แกนี่มัน ไม่ได้เรื่องจริงเลย
พี่ป๊อป พี่ไม่เป็นอะไรนะ มายรู้นะว่าพี่เสียใจอะ
ไม่เป็นไรหรอกช่างมันเถอะ เดี๋ยวมายไปนั่งพักก่อนนะ เดี๋ยวพวกอะไรในบ้านเนี่ยเดี๋ยวพี่เก็บเอง
ไม่เป็นไรค่ะเดี๋ยวมายช่วยเก็บนะ